ครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีครับวันนี้ผมแซมมี่ครับแล้วก็อยู่กับเคียวยาคุงวันนี้เราจะมาเปิด lucky block เพื่อสู้กับตุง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 ไอ้ตุงตุงอีกแล้วอะไอ้ตุงตุงที่อยู่ตรงนู้นนะครับประมาณร้อยล้านแสนล้านตัวคือไม่ไม่กี่ตัวหรอกประมาณนะครับมันจะมา
ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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 
เปิด lucky block
ตุ้ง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 
ไอ้ตุงตุงนี่คืออะไรนะนี่
ชื่อชื่อชื่อมัน
lucky block ที่เราเปิดวันนี้จะมี lucky block ธรรมดาหกสิบสี่อันนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูสี่สิบแปดอันแล้วก็จะมี lucky block สายรุ้งอีกสิบหกอันนะครับก็บอกเลยว่าไม่ได้เปิด lucky แนวแบบทำ lucky block เนี่ยมาหลายปีมากแล้วก็สำหรับใครที่ชอบแนว lucky block ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าชอบ lucky block หรือเปล่านะครับถ้าชอบก็จะได้กลับมาทำอีกทวนนะครับก็จะมี lucky block ไม่ใช่ lucky block อาจจะมีไอผีตรงๆอยู่ประมาณตรงนู้นประมาณร้อยหรือพันตัวได้นะครับโอเคมาครับเราต้องแยกกันสุ่มก่อนเพื่อนแยกกันเปิดก่อนโอเคป่ะแยกกันก่อนแต่ว่าเราค่อยมาร่วมมือกันที่หลังโอเคป่ะ
ว่าไง ได้เลยโอ้โห อะไรตรงนั้น
อ่ามันเป็นซากปรักหักพังอ่ากล่องฟรีใช่แต่เราไม่ต้องไปเปิดหรอกเราเปิดแถวนี้พอโอเคเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมจะเปิดปึ๊บ
กล่องฟรีอะ เปิดก่อนได้ปูด เฮ้ย
เฮ้ยผมได้เป็นบ้านว่ะผมใส่นี่ลงไปเลยชึม
ระเบิด
เฮ้ยระเบิดจริง โอ้โหระเบิดจริงครับระเบิดจริง
ชิไม่ตายเลยเฮ้ยดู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 ไอ้น้อง
อ่ะ <laughs> ไม่ต่างกันนะผมบอกเลยไม่ต่างกันอ่ะโอเคเปิดต่อครับทุกคนอุ้ยโหไม่ได้ของดีเลยวะยัดเราจะขู่ระเบิดอีกแก
เฮ้ย
เราจะไหวไก่ตุงตุงหลายร้อยพันตัวเปล่าเพื่อน
ไหวไหวไหว
เฮ้ยที่คุณหายไปไหนเนี่ยที่คุณหายไปดึงเอาที่คุณก่อนเลยโอเคเปิดต่อ
โดน โดนโดนโดนขโมยเปล่า
เปิดต่อครับเปิดต่อดูครับผมทุกคนครับผมไม่หวังอะไรมากผมขอดาบแบบ enchant ดีๆกับชุดเพชรดีๆที่มันเอาไว้สู้กับพวกตุงๆได้ปะเพราะพวกตุงอ่ะมันไม่ใช่แบบพวกกระจอกที่แบบตีเราธรรมดาด้วยมันจะแบบมีพลังระบงระเบิดเวลาตีเรามันติดเอฟเฟกต์ระบงระเบิดด้วยนะเว้ย
ใช่อ่ะ
เออติดไปหมดอ่ะ
แม่จะเชื่อ
จริงนะเว้ยโอ้โหชุดแบบเจ็ดคือโอ้ยผมเปิดมาตั้งนานผมได้ชุดหนังเพื่อนโอ้ของเก่ามากเลยว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วฮึบนี่ไงนี่ไง
โหดูชุดกูดิ เฮ้ยเซียนเซียนเซียน
แล้วเปิด เปิดมาเยอะเว้ยเปิดมาเยอะเว้ยแต่ก่อนอ่ะจำได้เว้ยไม่ยากเท่าไหร่โถเฮ้ยแค่ผมได้ shovel แบบ Fortune ไอ วี อ่ะไอ Fortune X อ่ะ
ได้เหมือนกันเลย
แตกแล้วอ่ะทำทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผมโดน guardian
ว้ายระเบิด
โอ้ยจะตายแล้ว เก็บรู้ของก่อนไปดึงจะตายแล้วเอออะไรวะเนี่ยอยู่ไกลมืดเฉยเลยแต่ไม่รอช้าเปิดต่อแบบไวๆขอของดีๆหน่อยขอของดีๆหน่อยเว้ย
เฮ้ยอันนี้มัน
ไม่เจอของดีๆเลยเพื่อนโอ้เจอสลามตัวไปเริ่มโหตายแก
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลักลักกี้บอกยักษ์ไอ้ดาวลักกี้บอกยักษ์
ใช่เหรอไหน ไหนเราเปิดดิเปิดดิเปิดเลย
เป็นอะไรวะ
เปิดแล้วได้เลยระเบิดปะเฮ้ย เฮ้ยของโคตรดีเปิดต่อครับเปิดต่อครับเปิดต่อครับผมอุ้ยผมโดนไอ้นี่อีกแล้วว่ะขออนุญาตทีวีหาเคยยะ
เอาทำอะไรได้วะเนี่ย เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ของได้ของได้ของ
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
เดี๋ยวผมลองไปเปิดสีชมพูบ้างดีกว่าทุกคนครับเปิดสีชมพูบ้าง
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นสลามยักษ์
ใช่ของฉันเองอ่ะเฮ้ย creeper เต็มบ้านเลยเพื่อน โอ้ยแม่งเอ้ยชีวิตนี้เราจะไม่มีที่เปิด lucky block กันด้วย
เฮ้ยฉันดาบดีฉันดาบดี
เปิดสีโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้นี่คือดวงเกลือใช่ปะเปิดต่อเปิดต่อสีชมพู
คน คนที่ดวงคนที่ดวงไม่ดีเลย
ปึ๊บ ของคุณนะโอ้ได้เหล็กมาเฮ้ยแต่เหล็กก็ดีแต่ว่าเหล็กมันดีเหรอวะมันก็ไม่ดีมากผมทำผมเอาไปทำชื่อเอาไปทำโล่ได้อยู่ไปครับทุกคนครับเปิดต่อยาวครับแค่เขาได้อะไรดีๆวะ
ชุบชุบ ผมไม่มีโอ้ดิเพชรดี
โอ้ได้หมูได้หมูได้หมูเนี่ยไม่ได้ของดีเลยอ่ะปึ๊บ โอ้ยดวงเกลือจริงทุกคนแค่คุณเอาคุณคุณอย่าลืมด้วยคุณเอาเพชรกับพวกเหล็กเอาไปทำให้เป็น lucky block ดีได้นะอย่าลืมนะ
เฮ้ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ของพนันหรอกนะ
เย้เอาดีเพื่อนปึ๊บ
ผมเป็นคนผมผม ผมเป็นคนดวงดีผมเป็นคนดวงดีอยู่แล้ว
อุ้ยเอ้ยอุ้ย ดาบ ดาบอะไรอ่ะดาบอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยว
เฮ้ยดาบดาบเท่าไหร่อ่ะ
ดาบ damage เจ็ดเองอ่ะมันคือดาบเพชรอ่ะดาบเพชรอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ดาบ ดาบไปก็เฉียว
มันไม่เอ็นชง enchant อะไรเลยว่ะเปิดต่อครับผมเปิดต่อครับผมสายรุ้งมั่งครับสายรุ้งมั่ง
เอากัน ชุบ
เฮ้ยสายรุ้งเปิดได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลยครับสายรุ้งโอเคผมนึกว่าสายรุ้งจะได้ของดีครับ ไม่มีเลยครับของดีหุ้ย หุ้ยอันนี้ดีเนี่ย
อะไร
มันคือมันคือสมุดที่แบบ protection แบบเอ่อชุดเกราะดีมากเลยแต่ว่า มันจะดีไม่พอเท่าไหร่
ลำเบิ
ฮึบ
ด
ฮึบเปิดรัวๆโอ้ยเอาอีกแล้วผมเบื่อไอ้นี่มากเลยว่ะไอ้ obsidian เนี่ย
เดอะคิวเลอร์รับปิดนี่ไงล่ะกลายเป็นกระต่ายย่าง
เบื่อ obsidian จัดเลย
lucky block ยักษ์
ไหนคุณได้อะไรดีผมไม่ได้ของดีเลยว่ะเพื่อน
เออนี่นะผมเป็นคนดวงดีครับน้องๆโอ้ย
เปิดไปฮึบ เอาอีกแล้วนี่ไงบังเลย บังเลยไม่ได้แอมผมหรอกเฮ้ยอะไรอ่ะวิ lucky block รัวๆฮึบเปิดเปิด โอ้โหเพชรเพชรเพชรดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่เพชรดีอยู่แต่อย่างอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่เพชรดีอยู่โอเคเพชรยังดีอยู่นะยังแบบมาพงมาเพชรได้อยู่นะถือว่าดีนะไปครับ
ชุบชุบ โอ้ย ชิบหายแล้ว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 
อะไรอะไรอะไรนายทำอะไรอ่ะนายไปทำอะไรพังหรือเปล่าอ่ะ
อ้าฉันจมน้ำเฟ้ย
จมน้ำโอ้โหโอเคไปครับเปิด lucky block ใส่ลุงต่อใส่ลุงมีของดีบ้างปะ ใส่ลุงไม่มีของดีๆให้เลยอ่ะเพื่อน
จริงๆแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะเพื่อน
ฮึบ ชึบ ชึบเออมันมีแค่หนังสือปะเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เอาอะไรมาแลกอะไรมาแลกไม่รู้ครับหนังสืออุ้ยแต่หนังสือ protection ค่อนข้างดีนะจริงอ่ะผมว่าผมอาจจะชนะเพราะอ่าพวกหนังสือ protection ก็ได้เปิดสีพูต่อ จึ๊บ อ่ามี snowman อย่างเดียวเลยเฮียผมได้เสื้อแล้วเว้ย
ระเบิดเวลาไอ้เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อ knockback แบบ resistance สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ไม่รู้คืออะไรลองใส่ไปก่อนน่าจะดีมันเป็นของแท้งอ่ะมันเขียนอะ
โอ้คุณนักขยะ
tank strength เว้ยมันบอกอ่ะ เปิดต่อเลยเปิดต่อเลย
เฮ้ยมันรอของปลอมมามันรอขายเปล่า
ไม่เว้ยไม่เว้ยใส่ของครับผมได้อะไรครับโอเคขออนุญาต
ให้ผมเช็คให้ป่ะโยนของมาผมเช็คให้
ไม่ครับไม่ครับคุณอย่ามาโกหกผมนะครับผมขออนุญาตปิดพวก monster ก่อนนะครับน่ารำคาญครับตอนนี้ครับเปิดต่อครับผมเปิดต่อครับได้อะไร อุ้ยแอปเปิลทอง enchant ด้วยโอ้โห
ชิหมอไม่ได้ของดี
ได้แอปเปิลทอง enchant ด้วยแอปเปิลทอง
เรา
enchant ด้วย
ไอ้หมอไอ้หมอไม่ได้
โอเคเปิดต่อเฮ้ยสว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 ยเอ้าผมมั่วหมดแล้วใส่ใส่ของไป
ไอ้หมอไม่ได้ของดีขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยซอมบี้เหรอมาทำไมเนี่ยเปิดต่อครับเปิดต่อครับแป๊กมากครับผมอูดครับอูดคึบบักขึ้นไปบนสวยงามครับ
เฮ้ยดาบมาเป็นล้านหนึ่ง
ทำไมผมเห็น golem มันขี่ไอ้นี่เต็มเลยอ่ะไอ้แบทแมนอ่ะ
ไม่ไม่ตกใจกันเลยนะ
ฮะตำรวจร้านหนึ่งเหรอของจริงอ่ะอดี
ของปลอม
เออขี้โม้ไม่เชื่อหรอก อุ้ยสมุด enchant ดีอยู่นะเนี่ยโอเคเราเข้า enchant ครับแต่ตอนนี้ครับเราเปิด lucky block ต่อครับขอของดีหน่อยเฮ้ย
เสื้อผ้าเหรอ
เพื่อนได้เปิดได้อะไรปะเนี่ยเพิ่มค้าง
เออ
เบื่อระเบิดว่ะเพื่อนเบื่อระเบิดว่ะ
กูได้ระเบิด นี่อะไรวะ
ระเบิดรัวๆเลยเปิดต่อครับชึบเจออะไรโอ้โหอีกแล้ว ไม่ชอบเลยไอ้ไอ้ที่จมน้ำตายที่มันเป็นไอ้นี่น่ะมันตอนมันตายไวเกิน
อ๋อมันว่านะนะนะว้าย
ปึ๊บอะไรอะเหล็กมา โอ้ได้ลงได้แต่เหล็กอุ้ยพระทองไม่เอาไม่เอาโยนไม่ได้ครับโยนไม่ได้ครับหนังสือก็ดีนะแต่ว่าผมยังไม่มีดาบ enchant ดีๆเลยว่ะมันมีอะไรที่ power กว่านี้ปะ ปึ๊บชึบ ชึบเปิดต่อครับเปิดต่อไม่รอแล้วนะ
ชุบ
อุ้ย skeleton เฮ้ยนี่ไงตีโอ้โหธนูมันแรงกว่าธนูมันแรงกว่าไอ้นี่อ่ะกว่าดาบที่ผมเปิดได้อ่ะไอ้มอนอ่ะเปิดต่อปึ๊บเฮ้ยหมูหมูขี่กันหมูขี่กัน
ว้าย ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ได้เสื้อเกราะเพชรว่ะเพื่อนโอ้ยเสื้อเพชรเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย lucky block สีชมพูมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจริงอ่ะเฮ้ย
ว้ายเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> ตายไปดิน้องเฮ้ยคือผมได้รองเท้าโคตรดีผมพูดแค่นั้นอ่ะ
อ้าวของ เฮ้ยไม่เชื่อต้องเช็คก่อนล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปปล้นของกันนะครับรองเท้าที่แบบ
ผมไม่ได้
วิ่งเร็วโคตรเร็วอ่ะ speed ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เฮ้ย หลอกขายคุณด้วยใส่แล้วมันเป็นมันจะแบบมันจะเป็นพิษเว้ย
อื มไปต่อครับเฮ้ยธนูอะไรอ่ะธนู infinity ครับผมตอนนี้ครับได้ธนู infinity มา slime ตัวใหญ่ damage โคตรแรงวิธนู slime ของยกของเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเป็นไอเนี่ยมันเป็นมันเป็นน้ำแข็งอ่ะชิบ
เฮ้ยฉันได้ฉันฉันได้ด่าบน speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เฮ้ยเราของเองเว้ยเราของเองเว้ยดูผมดิดูผมนี่ ไม่เห็นได้เลยเลยวะขี้โม้ปะเนี่ยเฮ้ย slime อย่าเพิ่งตีกันเว้ย slime อย่าเพิ่งตีกันเว้ย slime โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกล่องนั้นอ่ะโอเคตอนนี้ผมเหลืออยู่สิบบล็อกเองอ่ะโคตรไวเลยคุณเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยจะจะหมดแล้วอ่ะ
เออจะหมดแล้วไวมาก เปิดก่อนเปิดก่อนทึบเฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะเฮ้ย เสื้อ protection ไอ วี แต่ไม่สามารถถอดได้อ้าวชิบหายแล้วจังหวะมันจะพัง
อ้าว
โอ้ยกระต่ายโอ้ยอย่าตีกันเลยโอ้ยตีกันเลยคนไทยด้วยกันเลย
กระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดกอ่ะ
ฮึบฮึบเปิดไปเปิดไป โอ้โห Warden มันจะเกิดไหมเนี่ย Warden อ่ะอุ้ยผมได้ Warden ชิบหายมันเกิดเคอา Warden เกิด
วอร์เดนการ์ด
ตัวเพื่อนอุ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวกูตายกูตายกูตายมาสลับ
อุ้ย protection ไอ วี ถ้าใส่แล้วจะถึงปะอ่าต้องลองต้องลองเดี๋ยวเขาลองครับเดี๋ยวเขาลองครับเอาถอดไม่ได้ด้วยชิปไอถอดไม่ได้ต้องเล่นมุมมองบุคคลที่บุคคลที่อย่างเงี้ยนะโอ้ยถอดไม่ได้บุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สามเว้ยมาต่อครับผมฮึบฮึบฮึบเปิดได้แล้วบ้างไม่รู้
มงคลที่อะไรมงคลที่สิบ
ได้หมู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมไม่สามารถถอดหัวได้ผมใส่ไปแล้วทุกคนเฮ้ยมาโดนไบเนตโอเคทับคิวเลยกันมาโดนมืดมองไม่เห็นอะ ทำไมมันมันมันกลางคืนนะ เฮ้ยผมไม่สามารถถอดของได้เหรอเนี่ยเพราะว่าผมใส่ของอยู่หมวกอยู่โอ้ยชีวิตนี่มันลำบากจริงๆเลย
Later.
ทับคิวของตกโอเคถ้าอยู่โอเคของที่ใส่ทั้งหมดหล่นครับผมขออนุญาตไปเก็บนะครับเฮ้ยไอ้แกอย่าอย่าไปขโมยของผมนะเว้ย
เอ้ยในมาพูดอย่างนี้ชี้โพไข่กระดอก
อย่าไปขโมยของผมนะเว้ย
เคียวยะพู เคียวเคียวยะผู้นี้จะต้องทำ
อย่านะอย่าขโมยนะน้อง
สิ่งที่เรียกว่า ขโมย
อย่าเฮ้ย
อุ้ย เอ้ยเอ้ยมาทองมาทอง
อย่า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 
อย่าไม่เอาอะไรเลยจริงๆเฮ้ยไม่ได้ไปเลย
ของกูของกูเฮ้ยดาวผมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เชื่อดาวหาย
ไอฮีโร่สวอตอะ
ไหนเอามา
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
มึงขโมยอ่ะเอาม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 าขอมาน้องขอมาน้องเอ้ยดาบผมเอ้ย
นี่นี่ เฮ้ย
เสื้อเพชรผมก็หายไปตัวหนึ่งป่าวะไอ้ชาร์จอ่ะหรือไม่หายไปเลย
ไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปนะ
แสดงว่ามันหายไปเลยแน่เลยสมมติถ้าหล่นอ่ะโอ้ต้องหาใหม่โอเคครับ lucky block เหลือสองอันครับโอ้อย่างเกลือเลยจะไหวปะวะของแค่เนี้ยแค่ก็ได้แล้วมั้งอ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรได้ของดีเลยเหรอเป็นนึงนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราผมคิดว่าเราอาจจะต้องเปิดเอ้ยเดี๋ยวธนูอันนี้ดีอันนี้ดีคิดว่าผมว่าจะต้องเปิดเพิ่มครับทุกคนครับเพราะของเรากากมากเดี๋ยวรอไปหา lucky block เปิดเพิ่มกันมาครับทุกคนนะผมรู้สึกว่าของมันน้อยไปใช่ปะผมก็เลยคิดว่าผมว่ามันต้องมีของเพิ่มเติมก็คือผมเอา lucky block volcano lucky block dark heart dark heart หัวใจสีดำไซเบอร์อาสามอันนี้ครับมาเดี๋ยวเอาเลยเพื่อนมาเปิดเพิ่มกันคนละสามสิบบล็อกผมว่ามันน่าจะมันน่าจะได้ของดีขึ้นนะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหของดีต้นไม้แม่งโคตรกากเพื่อนโอเคเปิดต่อครับได้ต่อครับเฮ้ย
ชุบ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  เฮ้ยได้โทเทมอะไรสักอย่าง
กางเกงอะไรอ่ะกางเกงลาวาว่ะเพื่อน
ดิวออ
อันนี้เอาเส้นเจมคืออะไรอ่ะเอามารู้ทิ้งไปเลยคิดว่าไม่ได้ใช้เปิดต่อครับทุกคนเปิดต่อครับ
ไลคิก คืออะไร
เฮ้ยผมได้ crossbow ผมได้ crossbow โคตรดีใช่ป่าวะไม่ตัวผมดูกันนะครับชึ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 บใส่ก่อน เฮียผมได้เสื้อโคตรดีเพื่อน ทำไมเราไม่เปิดไอ้ของพวกนี้วะเฮียดู
เฮ้ยหลอก
crossbow มาดิ
อะไรอ่ะเฮ้ยคอมโบโคตรเบียวเฮ้ย
ไม่รู้ มันใช้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้ยิงมันยิงอัตโนมัติ auto auto มันยิง auto
ใช่ไงอ่ะผมไม่เห็นยิงเลยอ่ะ crossbow อ่ะเดี๋ยวผมเล่นกันคุณมันช้านานมาก มันช้าหรือยังเนี่ย เออมันยิงไม่เห็นได้เลยโอ้คีนู
เอ้ยมันต้องชาร์จนานมันต้องชาร์จนานหรือเปล่า
ใช่หรอ lucky block ขี้โม้อ่ะนั่นน่ะดูขี้โม้ผมรออันนี้ดิเฮ้ยโทเทมสีม่วงโทเทมของความตายน้องเฮ้ย
เอ้ยตัวเนี้ยความตายเอ้ย
มีรองเท้าด้วยทำไมโอ้ผมว่า
เอ้ยหมวกหมวกหมวกเท่หมวกเท่
ผมว่าคลิปหน้าต้องเปิดอะไรพวกนี้ว่ะเอ้ยแค่นี้คุณคุณป่ะเหมือนในโตเกียวกูนอ่ะอันเนี้ย
ไอ้เขาเชียร์แต่
เฮ้ย
เชียร์แต่
โอ้โทเทมของที่ขวาคือใช้เลยเอากูใช้ไปแล้วเพื่อนชิบหายแล้ววะ
เฮ้ยกูกูก็ใช่เหมือนกันเถอะมันมันมันลบมันลบมันลบ
ไม่บอกอ่ะ
debuff ไม่บอกจะได้มีคนเฮ้ยเฮ้ยแซมมี่
เฮ้ยมีดาบมีดาบอะไรก็ไม่รู้ว่าดาบ infinity อ่ะเฮ้ยของโคตรดีอะไรอะไรเฮ้ยผมว่าคลิปหน้าเดี๋ยวมาเปิดพวกนี้ป่ะอย่างเดียวอ่ะผมว่าน่าจะรวยนะเปิดพวกนี้เอาละทุกคนครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เราขออนุญาตเปิด
อาวุธเอา
tier สิบบล็อกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะดูว่าคือแบบเป็นการทดสอบไงเราไม่ได้เปิด lucky block มานานอะไรเงี้ยอุ้ยผมพูดอะไรอ่ะดูดิ เฮ้ยดาบทรงดาบสั้นว่ะอ๋อนี่สิบบล็อกอยู่ในมือโอเคมาเปิดสอนสิบบล็อกครับทุกคน ได้หมวกเหล็กนะครับกระจอกครับผมอันนี้ครับอันนี้กากครับเฮ้ยอันนี้ดาบดีดาบอะไรเนี่ยไม่รู้ดีไปก่อนเป็นชุดธรรมดาเป็นชุดธรรมดากับ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้ดีไม่ดี จะบอกดีไว้ก่อนจะได้บัฟแซมมี่
เออ เป็นดาบธรรมดานะครับที่ไม่มีพลัง
เฮ้
enchant อะไรงั้นโอเคไปต่อครับ
ย กูถอดรองเท้าไม่ได้กูถอดรองเท้าไม่ได้
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายโอเค
อ๋อเกมโหมดเก้าอ่อนได้ด้วย
เฮ้ยหมวกอะไรอ่ะหมวกเพิ่มเลือดนะฮะไอ้ใช่หมวกธรรมดาครับเป็นไซเบอร์ แต่หมวกที่ไรดีกว่าปะพอๆกันอ่ะอ่ะน่าใช้ต้องใช้สองอันเลยกันถ้าแพ้ก็ว่ากันโอเคผมว่าแค่นี้ผมผมผมน่าจะครบแล้วคุณพร้อมยังวะ
โหยเหลือฉันเหลือเยอะเลยนะ
ใช่เหรอเอาดีเชื่อเปิดเปล่า
เฮ้ยแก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 จะปล้นของฉันละสิ
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง ชื บชืบอ่านี่นี่อ่านี่เอ้ยเดี๋ยวเราไปพวกกันไม่ใช่เหรอวะอ่าให้ให้ให้เนี่ยให้ของที่ไรหมวกที่ไรของดีของดี
เอ้ยโหมดฉันดีกว่าดิ
เอ้ยผมว่าผมไปหาวิวมาเอ็นชง enchant ของเดียวว่ะผมมีสมุดสมุด enchant เต็มเลยเดี๋ยวมาสักครู่นะครับทุกคน
One hour later.
โอเคผมลองดูแล้วว่าเสื้อมันอาจจะ enchant ได้ไม่เยอะทุกคนเห็นปะอาจจะเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันได้แค่แบบ protection ไอ วี อ่ะผมก็โอเคนะนะอ่ะ protection ต่อเอามาเฮ้ยได้ทอนหนึ่งด้วยแล้วก็ดาบผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบที่ damage เยอะสุดน่าจะเป็นอันนี้แหละอันเนี้ยลองดูไหมเดี๋ยว เฮ้ยมันติด buff เลยไปด้วยดูดิไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเวลสิบเก้าหรอเวลไม่มีอ่ะ
อันไหน เฮ้ยอันนี้ ไม่ อันนี้อันนี้ติดอะไรอุ้ย
เฮ้ยมันมันติดผมติดพิษด้วยอ่ะดูดิของอ่ะเฮ้ยของดีนะเนี่ยของดีนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปหาเวลมาทำดาบเพิ่มก่อน
ดีป่ะดีป่ะ
L.
มาเคียบพร้อมไปเพื่อน
แต่โดนเคี้ยวปากเหรอ
เราจะกระทืบพวกมันให้หมดเลยอะไรเนี่ยเอาอะไรมาเนี่ย
แล้วก็เนี่ยก็เลยนายถือแบบแปลกๆ
เออใช่กระดายถือแปลกๆฉันไปเห็นนายเออมันแบบดาบปักโตด้วยไปเพื่อนไป
ไม่ใช่ไงนายแล้ว
อย่าไปสนเว้ยลุยเลยเว้ยเอ้ยมานี่เลยน้องนี่
เข้ามาเลยถูกถูกถูกซาฮูรา
รู้สึกว่ามันจะมัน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 จะมีสองมันจะมีสองหน่วยนะหน่วยแรกของพวกมันอ่ะมันจะเป็นหน่วยนี่หน่วยโอ้มันตีผมตีมันตีมันตีผมไม่เข้าเลยอ่ะผมโคตรร้อนอ่ะพวกเนี้ย
แนวหน้าแนวหลัง พวกเราพวกพวกเราคนอย่าเข้ามาเลย
หรือว่าของ lucky block มันตึงไปวะเพื่อนเฮ้ย
พวกเราพวกเราเก่งเกินว่ะ
อ๋อแต่อ๋อมันตีอยู่มันตีอยู่แต่ว่ามันไม่ knockback หมายถึงว่าผมมาตีมันอยู่อ๋อมันก็ตีเข้านี่โอเคแต่ว่า
อือ โอ้ ยโอ้ย
มันมันก็ตีเข้าแหละแต่ว่ามันตีเข้าแบบไม่ค่อยแรงมากครับพวกเนี้ยมันโอ้ยพวกนี้อ่อนเกินไหนก็มันจะมีหน่วยหลังด้วยมันจะมีหน่วยหลังมันจะมีหน่วยพวกที่มันปาปาของระเบิดด้วยนะเว้ย
อยากจะรู้ ไหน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 
ข้างบนอ่ะเราขึ้นไปดูเราขึ้นไปดูมันมีพวกพวกพวกปาของระเบิดด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยนี่ครับมันปาระเบิดปาระเบิด
เฮ้ยมาแล้ว
มาเด้เสื้อกันระเบิดครับผมเสื้อกันระเบิดครับผม
เฮ้ยหน่วยหน่วยนี้แอบยากหน่วยนี้หน่วย หน่วยหน่วยนี้แอบยากหน่วยนี้แอบยากแซมมี่ฉันไม่ได้เสียงใด
โอ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง
มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิง มันยิงกันเองเพื่อนมันยิงกันเอง
วอหนึ่งเรียกวอสองแซมมี่เรียกเคียวยาแซมมี่เคียวยาเรียกแซมมี่เคียวยาเรียกแซมมี่
มาเด้ เย้มาเด้โอ้ยตีติดพิษเป็นวงกว้างครับทุกคนครับดาบเนี่ยกูดาบโคตรดีเลย lucky block เนี่ยกูจะตายตายเคมาทอน มาน้องมาใหม่มาใหม่โอ้ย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 ปาระเบิดรัวๆโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็น เฮ้ยแค่ตัวนายเรืองแสงนะเพื่อน
เออฉันเลือกแสงอะไร
โอ้ยโอ้ยเปียก เข้าอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะมันมันตีกูรัวๆเลย
ฉันฉันฉันก็เข้าหาไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิโอ้ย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 ระเบิดรัวๆโอ้ยระเบิดรัวๆโอ้ยเลือดรถอยู่เลือดรถอยู่โอ้ยมัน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 เคลี้ยงไม้ใส่กูรูมันไม้ใส่กูรูมาดิไอ้ตุง
ชุบชุบชุบ
ไอ้ตุงตุงตุงไอ้ตุงตุง
ฉันช่วยได้อยู่เพื่อนช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
มาดิ มาดิ ตีตีตีโอ้ยอย่าอย่าคว้างระเบิดอย่าคว้างระเบิด
เอ้ย ชู ซาฮูรา
ตายเฮ้ย ไม่คว้างระเบิดไม่เลิกหมดยังหมดแล้วปะโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่ดิมาเพื่อนถึงสุดท้ายมามาตีนี่ดีกว่าเพื่อนมา
โอ้แกคิดจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะพอไหม
อย่า
อย่า มาดิมาดิ
อย่า ชนะเพิ่มกันเดือนอ่า
มาดิ มาดิ ไปเพิ่มเพื่อนเพิ่มอะไรกันน่ะ
อย่า
นี่
อย่า
นี่มาดิ
นักรบนักรบไม่คำว่าถอยนักรบไม่มีคำว่าถอยนักรบไม่มีคำว่าถอยนักรบไม่มีคำว่าถอยนักรบจะตายแล
มาดิ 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 มาดิ้
ว
กระจอกเฮ้ยอ่ะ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 ซึ่งนี้ผมเป็นหนึ่งคณะผมเป็นคนชนะก็นับเลยหนึ่งแต้มนับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันครับโอ้ยดูมันไม่ยอมเลยดูมันไม่ยอมเลยเป็นโกงอ่ะเกมผมบินเลยแล้วกัน
เกมจบคนไม่จบ
โอ้ยเกมผมบินเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปทันทีก็คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนเนี่ยมาเปิด lucky block อะไรคอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับทุกคนนะครับอาจจะเป็น lucky block อวกาศ lucky block นู่นนั่นมีหมดเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ยแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งคราวหน้าเนี่ยผมมาสู้กับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมทุกคนครับเจอกันครับผมบ๊ายบายวู้